ดีค่ะ พบกับน้องกระจังกันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม้แบดนี่ด้วยไม้แบด
ไม้อะไรนะคะ ไม้แบตไลเตอร์แล้วครับ ไม้อะไรเอ่ย
ไม้ตียุง
ไม้ตียุง
เจเตอร์แบด
ฮะ
เจเตอร์ได้เป็นยุงแบบ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้ว
ไหนว้าว ไม้แบดมินตันนะคะ เป็นรูปเจ้าหญิงอะไรคะลูก
ราพันเซลค่ะไหนดูขอดูหน่อย ด้านหลังก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ
ลาพันเซล รูปหัวใจ โอ้ สีสันสวยงามเลยค่ะ ไม้แบดมินตัน เจ้าหญิงราพันเซล แล้วของแอคเตอร์ล่ะครับลูก
และก่อน
ไหนดูซิ รุ่นของแอคเตอร์คือ
แล้วก่อน
ได้ไหมเอ่ย
แล้วก็เราก็จะทำแบบนี้ด้วย
ของแอคเตอร์นะคะ เป็นไม้แบดมินตัน เป็นรูปแม็คควีน ไม้แบดมินตันแม็คควีน แจ้แด
เป็นโรคสายไฟฟ้า
อะไรนะคะลูก
สายไฟฟ้า อันนี้เป็นโรคสายไฟฟ้านะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ อันนี้เป็นรูปสายสายฟ้าลูก สายฟ้าฟาดครับ
สองอัน
สองอันเลย
เดี๋ยวเราก็จะแกะมาเป็นลูกเป็นตั้น
นี่คือเขาเรียกว่าลูกอะไรคะลูก
เล่น ขนไก่
ลูกขนไก่
เริ่มแตะด้วยนะ
ฮะ ครับ ว้าว
คืนด้วยแค่เบาๆไม่เสีย
ว้าว พี่กั๊ตจังต้องแกะรูปเจ้าหญิงราพันเซลออกกันคะลูก <laughs> ไหนลองดูดิ ลองลองใหม่ ลองใหม่ สาม สี่ โอ้โห
มาแอคก็ตีเป็นนะ
อันนี้ช่วงเช้านะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียน จริงๆแล้วบอกว่าให้กลับมาช่วงเย็น แต่เขาบอกเขาอดใจไม่ไหว เขาอยากแกะแล้ว แม่ก็เลยเอ่อ ถ่ายตอนแกะของใหม่ก่อนไปโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ยายซื้อให้นะคะ ซื้อมาในราคา เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ต่อ หนึ่งไม้ ซื้อที่บิ๊กซีค่ะ โอ้ย ตีโดนด้วยเก่งจังเลย ก็เด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ ยายก็อยากให้หลานมีเอ่อ ไม้ออกกำลังกายกัน ไม่ใช่สิ ไม้แบดมินตันออกกำลังกายกัน เอ้า ไปไหนละ ไปสนามหญ้าแล้ว
สีแดงคือสนุก
ชอบไหมคะลูก
ชอบแม่แบดราพันเซล
ไม้แบดราพันเซล ของใครคะ
ของกัดจัง
หืม โอ้โหตีโดนด้วยเก่งมาก อ่า พี่กั๊ตจังลองดู ค่ะ ราพันเซล ฟาดกระทะ โอ้ ราพันเซลของเรานะคะ ตีโดนลูกขนไก่ด้วย แม็คควีนหนูสายฟ้าฟาด เก่งมาก หุยเดี๋ยวนะ ยุงหรือแมลงวัน อ่ะ ราพันเซล ฟาดกระทะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ แรกๆเสิร์ฟ โอ้โหเก่งจังเลย ถ้าแรกๆเสิร์ฟเป็นอย่างนี้นะลูก เดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็เล่นได้ง่ายกัน
โยนสูงสูง เออ
เล็งให้แม่น เล็งให้แม่น แนวแนวอ๋อโดนแม่ครับ
ที่โดนค้างหลังคาเลย
ออกกำลัง ออกกำลัง ออกกำลังกาย ออกกำลัง ออกกำลัง โอ้ยราพันเซลล้มไปกับกระทะของตนเองค่ะ มาแล้ว รถนักเรียนมาแล้ว ได้เวลา พักแล้วค่ะ ไหนนู่น อ่ะ เอาวางไว้ดีๆลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ